สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Monkey นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับคนที่สนใจนะครับ หรืออยากที่จะสร้างเกมนั่นเองนะครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะมาแนะนำนั้นเป็นโปรแกรมระดับโลกนะครับ หลายเกมดังๆนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dead by Daylight Minecraft Dungeon Infinity Blade Mirror Edge นะครับ Mortal Kombat แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลย ก็ล้วนแต่ใช้โปรแกรมนี้นะครับ และโปรแกรมที่ผมพูดถึงก็คือ Unreal Engine
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงกันในวิดีโอนี้นะครับ ก็คือ Unreal Engine คืออะไรครับ Unreal Engine นะครับเป็นเกม Engine ที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Epic Games นะครับ เกม Engine คืออะไร เกม Engine นะครับจะเป็นโปรแกรมนะหรือซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้เรานั้นสามารถสร้างเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง คือเราจะไม่ต้องมานั่งเขียนโค้ดตั้งแต่ศูนย์นะฮะ ก็คือเราไม่ต้องมานั่งทำกราฟิกเอง ระบบเสียง หรือระบบต่างๆเนี่ย คือ Engine เขาจะมีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราพร้อมนะครับ เพื่อให้เราสามารถสร้างเกมได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งเขียนโค้ดเขียนฟังก์ชันเองทั้งหมด เราสามารถนำฟังก์ชันที่เขามีให้นะครับ มาใช้ ในการสร้างเกมของเราได้เลยนะครับ ถามว่า Unreal มีอะไรให้เราบ้างนะครับ เขามีกราฟิกให้ระบบแสง ระบบเสียง Particle Effect ต่างๆ การควบคุมตัวละครนะครับ ระบบฟิสิกส์ แล้วก็คือมันเยอะมากนะครับ Unreal มีให้เราพร้อมสำหรับสร้างเกมเกมหนึ่งเลยนะครับ Unreal Engine เนี่ย แน่นอนนะครับว่าเป็นโปรแกรมสร้างเกม แต่ว่าเขาไม่ได้มีไว้สร้างเกมอย่างเดียวนะครับ สามารถใช้ออกแบบบ้านหรือสิ่งต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยที่ Unreal Engine นั้นสามารถทำได้ก็คือการทำหนังนั่นเอง Unreal Engine นั้นสามารถสร้างแอนิเมชันนะครับ หรือว่า ฉาก CG อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แต่เราจะไม่ไปลงลึกเรื่องการทำหนังหรือว่าการออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับ ผมจะมาลงลึกสำหรับการสร้างเกมและพื้นฐานของโปรแกรม Unreal Engine นะครับผม Unreal Engine นั้นนะครับไม่ได้สร้างได้แต่เกม PC อย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถสร้างเกมในโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะครับ ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Android หรือว่า iOS ก็สามารถสร้างได้หมดเลยครับ นอกจากโทรศัพท์กับ PC ก็ยังจะสามารถ สร้างเกมบนเครื่องคอนโซลได้นะครับ พวก Xbox PlayStation นะครับ หรือว่าเกม VR นะฮะ เกมบนเครื่อง Mac ก็สามารถใช้ Unreal Engine สร้างได้หมดเลยครับผม เมื่อเข้าไปในโปรแกรม Unreal Engine ครับเขาจะมีอยู่ 2 โหมดใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1 โหมด C++ และ 2 โหมด Blueprint นะครับ สำหรับโหมด C++ นะครับ จะเป็นการใช้ภาษา C++ ในการเขียนเกมของเรานะครับ หรือว่าการเขียนโปรแกรมนั่นเอง ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด Blueprint ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสร้างเกม หรือว่าคนที่อาจจะยังไม่มีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมมากนะครับ ก็แนะนำให้ใช้โหมดนี้นะครับ รูปในหน้าจอที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือโหมด Blueprint นั่นเอง นี่คือหน้าตาที่เราจะใช้บ่อยที่สุดนะครับใน Unreal Engine ในหน้านี้นะครับจะเป็นการทำงานของเกมของเรานั่นเองครับ เอาง่ายๆมันคือหน้าในการเขียนโค้ดนั่นแหละ แต่ว่าในโหมด Blueprint มันจะเป็นการโยงกราฟแทนนะครับ หลายคนเข้ามาหน้านี้อาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไรบ้าง แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าแต่ละคำสั่งนั้นใช้งานยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะบอกคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามันมีจุดเริ่มต้นและเชื่อมต่อกันอย่างไรบ้างครับ จุดเริ่มต้นนะครับ สังเกตมันจะมีบล็อกที่จะเป็นสีแดงนะครับ พวกนี้นะครับบล็อกสีแดงที่อยู่เริ่มต้นนะครับ พวกบล็อกสีแดงเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของโค้ดนั่นเอง ทุกโค้ดจะเริ่มต้นจาก เจ้าตัวบล็อกที่มีสัญลักษณ์เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับมันจะถูกเชื่อมต่อด้วยสายสีขาวพวกนี้ครับ อะไรที่เชื่อมกันด้วยสายสีขาวนะครับนั่นหมายความว่า2บล็อกนั้นนะครับมีความสัมพันธ์กันนั่นเอง โดยเกมของเรานะครับจะเริ่มจากคำสั่งที่เป็นบล็อกสีแดง จากนั้นนะครับเมื่อเราเห็นสายสีขาวครับคำสั่งก็จะเดินตามมาตามสายสีขาวเนี่ยมายังบล็อกต่อไป ซึ่งบล็อกนี้ก็จะทำงานเป็นบล็อกต่อไปนั่นเองนะครับผม ก็เหมือนกับการเขียนโค้ดที่ โค้ดจะรันจากบนลงล่าง แต่ในโหมด Blueprint นะครับโค้ดจะรันตามสายที่เราโยงไว้นั่นเองครับ วิธีติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้า Google นะครับ แล้วก็ search ไปเลยครับผม Unreal Engine ครับผม จากนั้นนะครับจะมีเว็บ unrealengine.com ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ อย่างแรกนะครับที่ทุกคนจะต้องทำก็คือสมัครสมาชิกนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดครับผม เมื่อเราคลิกดาวน์โหลดมานะครับ จะมาอยู่ในหน้าเลือก license นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างกันนะครับ มันก็คือ Unreal Engine โปรแกรมเดียวกันนั่นแหละ ผม ก็จะเลือก Publishing License นะครับ คือสุดท้ายโปรแกรมที่เราจะใช้นะครับ มันก็คือ Unreal Engine โปรแกรมเดียวกันนะครับ ก็คือเลือกกันไหนก็ได้นะครับ โอเคเมื่อเลือก Publishing License นะครับ มันจะขึ้นให้เราล็อกอินนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มี Account เราก็กด Sign up เลยครับผม
พอเรา sign up นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในเว็บ Epic Game ครับผม เราก็เลือกว่าจะ sign up โดยวิธีไหนนะครับ ส่วนตัวผม sign up ด้วยอีเมลครับ ก็คือสมัครสมาชิก สำหรับเว็บนี้โดยเฉพาะเลย ก็กดที่ sign up with email จากนั้นก็เลือกประเทศใส่ชื่อ นามสกุล ชื่อที่เราจะให้แสดง อีเมล password จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยครับผม เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินนะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลด Epic Game Installer โดยอัตโนมัติครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นดาวน์โหลดก็สามารถกดปุ่ม สีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลด Epic Installer เสร็จนะครับ ก็ให้ทำการกดติดตั้งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้โปรแกรมที่ชื่อว่า Epic Game Launcher นะครับ บางคนนะครับเข้ามาอาจจะมาอยู่ในหน้านี้เป็นร้านขายเกมนะฮะ ก็ให้กดไปที่แถบ Unreal Engine ครับผม เมื่อเรากดมาที่แถบ Unreal Engine นะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้าประมาณนี้ครับ ก็จะมีข่าวสาร Unreal Engine ต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าจากในโปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างจะช้านะครับ แนะนำให้ไปอ่านในเว็บดีกว่านะครับ ต่อมาครับเราจะเห็นแถบข้างบนอยู่หลายแถบเลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยแถบที่เราจะใช้มีแค่แถบเดียวก็คือ Library ครับ เมื่อเรากดมาที่ Library หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้านี้คือหน้าอะไร หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าที่เราจะใช้เข้าโปรแกรม Unreal Engine นะครับ แล้วก็มันจะบอก โปรเจกต์ของเราทั้งหมดนะครับ ว่า Unreal ตอนนี้เรามีโปรเจกต์อะไรบ้างในแถบนี้นะครับ ส่วนถัดมาด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Asset ที่เราโหลดมานะครับ คือ Unreal เนี่ยเขาจะมีระบบที่ชื่อว่า Marketplace นะครับ ในระบบเนี่ยเขาจะเปิดให้ พวกออกแบบโมเดลหรือระบบต่างๆเนี่ยเข้าไปวางขายนะครับ แล้วเราก็ซื้อมาใช้ในเกมเราได้อย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับ หรือบางอันก็แจกฟรีนะครับผม เราก็โหลดมาเก็บไว้แล้วก็ใช้ในโปรเจกต์ของเราได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวระบบเนี่ยผมจะอธิบายให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ บางคนที่เข้ามาหน้านี้นะครับ จะยังไม่มีไอ้เจ้าแถบ Unreal Engine ตรงนี้นะครับ หรือบางคนมีแต่ว่ามันขึ้นเป็นสีเทาๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ให้ทำการกดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บพอกดเข้ามานะครับ เราก็จะได้ เป็นแถบแถบหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เจ้าแถบแถบนี้นะครับก็คือ แถบที่เราจะใช้เปิดโปรแกรม Unreal Engine นั่นเอง ซึ่งมันมีไว้ทำอะไรนะครับ แถบพวกนี้เนี่ยทำไมมันต้องกดเพิ่มทีละอันทีละอัน เจ้าแถบนี้นะครับเราจะสามารถเลือกเวอร์ชัน Unreal Engine ที่เราจะติดตั้งได้นะครับ สมมติว่าเรากดบวกเข้ามา เจ้าตรงลูกศร dropdown ตรงนี้ครับ เราสามารถคลิกได้ ก็จะมีเวอร์ชัน Unreal Engine ให้เลือก ใช้งานนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ จะได้อัปเดตตามคนอื่นทันนะครับ มีฟีเจอร์ใหม่ๆ เขาอาจจะแก้บั๊กในบางจุดนะครับ ก็แนะนำให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ พอเราเลือกเวอร์ชันเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด install ครับผม จากนั้นนะฮะมันก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็จะมีให้เลือกไฟล์ที่เราจะลงว่าจะลงที่ไหน แล้วก็สร้าง shortcut หรือเปล่า ถ้าเราเซตอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด install ได้เลยครับผม จากนั้นนะครับเราก็แค่รอให้ Unreal Engine นั้นโหลดเสร็จครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับการ ลง Unreal Engine เมื่อเราโหลดเสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็นแถบเดิมนี่แหละ แต่ว่าเพิ่มเป็นสีฟ้าข้างหลังแทนนะครับ คือตอนแรกมันจะเป็นสีเทา ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้แสดงว่าโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่ม Launch เข้ามา ปุ่ม Launch นะฮะ แล้วก็กดปุ๊บ โปรแกรมก็จะทำการเปิดขึ้นมานั่นเองนะครับ เมื่อถึง 100% ปุ๊บ เราก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้นะครับ เป็นหน้าสร้างหรือว่าโหลดโปรเจกต์นั่นเอง ในแถบนี้นะคะก็จะมีโปรเจกต์ของเราขึ้นมาให้ดูนะครับ ส่วนแถบข้างล่างก็จะเป็นแถบในการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ซึ่งพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปการตั้งค่าโปรเจกต์เบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อสุดท้ายสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คือ ช่องทางในการศึกษา Unreal Engine นะครับว่าสามารถหาข้อมูล หรือว่าสอบถามปัญหาต่างๆ ได้ที่ไหนบ้างนะครับ Unreal Engine เขาจะมีเว็บเหมือนเป็นเว็บบล็อกให้ไปโพสต์ถามข้อมูลกันนะครับ ก็คือเว็บ Unreal Engine Forum นั่นเอง เรา search เข้ามาใน Google นะฮะ Unreal Engine Forum คลิกเข้ามาในเว็บเลย เมื่อเข้ามาในเว็บนะครับ มันก็จะมีพวก topic ต่างๆนะครับ ที่ให้เราสามารถเข้าไปพูดคุยกับ Developer คนอื่นๆ เพื่อถามปัญหาได้นะครับ คือในเนี้ยบางทีเราเจอปัญหาอะไรแล้วก็ลองมา search ในเว็บนี้ดูนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีคนที่เคยถามเอาไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปอ่านคำตอบของคนที่เข้ามาตอบดูนะครับ อีกช่องทางสำหรับศึกษา Unreal Engine ก็คือ Unreal Engine Documentation ครับผม Documentation เว็บนี้นะครับเป็นเว็บทางการของ Unreal Engine เลยนะครับ เว็บนี้นะฮะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เว็บนี้ใช้ทำอะไร เว็บนี้นะฮะจะเป็นเว็บคู่มือ Unreal Engine นะครับ ทางทีมงานเขานะครับ มาเขียนอธิบายฟังก์ชันหรือระบบต่างๆ ทั้งหมดใน Unreal Engine นะครับ ก็อยู่ในเว็บนี้หมดเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นก็กดอันนี้นะฮะหัวข้อ Get Start with UE4 นะครับ Unreal Engine 4 นี่นะครับพอเข้ามามันก็จะมีหัวข้อให้เราได้ศึกษานะครับ เป็นหัวข้อพื้นฐานนะครับ พื้นฐาน Unreal Engine ก็ลองมาศึกษากันดูได้นะครับ คือระบบทั้งหมดใน Unreal นะครับ ถ้าใครสงสัยอันไหน สามารถมาดูได้ในเว็บนี้เลยครับ เขาจะเขียนบอกไว้หมดเลย สมมุติเรางงว่าระบบใน Niagara คืออะไร แล้วก็ search ไปเลยครับใน Niagara เห็นไหมแล้วก็มันก็จะมีหัวข้อให้เราได้คลิกเข้าไปอ่านนะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีอธิบายทั้งหมดเกี่ยวกับใน Niagara นะครับ นี่ครับก็จะมีรูปภาพประกอบแล้วก็เป็นคำให้อ่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำโปรแกรม Unreal Engine นะครับสำหรับคลิปหน้าผมก็จะสอนการสร้างโปรเจกต์และการตั้งค่าโปรเจกต์เบื้องต้นนะครับ เพื่อเริ่มต้นสร้างเกมแรกของเรานั่นเองสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามอะไรสามารถติดต่อนะครับ ได้ทาง Fanpage Good Monkey TH นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับ สามารถติดตามคลิปสอนโปรแกรม Unreal Engine ได้นะครับ ทาง YouTube Good Monkey นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมได้สร้างเกมเสร็จไปแล้ว 2 เกมนะครับ นั่นก็คือ Best Friend ตอนนี้วางจำหน่ายอยู่บน Steam นะครับผมเป็นเกม Horror Game ใช้ Unreal Engine ในการทำนะครับ ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางในการสร้างเกมได้ครับผม อีกเกมหนึ่งคือ World Edge - The Battle นะครับ เป็นเกมบนสมาร์ทโฟนนะครับ ในระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับ สามารถไปโหลดฟรีได้แล้วนะครับที่ Google Play Store นะครับ ใช้ Unreal Engine สร้างเหมือนกันนะครับ แน่นอน 2 เกมนี้สามารถดูไว้เป็นแนวทางในการสร้างเกมได้ครับ